ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอแนะนำตัวเองนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรมลฤดีสนธิ จากคณะเทคโนโลยีทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพา วิทยาเขตจันทบุรีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอนะคะในเรื่องของการตรวจสุขภาพกุ้งทะเลเบื้องต้นค่ะ สำหรับความสำคัญและประโยชน์นะคะของการตรวจสุขภาพในสัตว์น้ำนะคะก็คือเพื่อช่วยนะคะในการวินิจฉัยหาสาเหตุของการเกิดโรคในฟาร์ม การเฝ้าระวัง การวางแผนด้านการจัดการสุขภาพนำไปสู่การควบคุมป้องกันโรค แล้วก็ช่วยให้เราทราบถึงสภาวะของการเกิดโรคในฟาร์มได้ด้วย สิ่งสำคัญในการเฝ้าระวังและการติดตามสุขภาพสัตว์น้ำคือเราต้องมีการจดบันทึกลักษณะความผิดปกติที่พบ ร่วมกับคุณภาพน้ำนะคะ ซึ่งเราก็ต้องมีการตรวจวัดคุณภาพน้ำในบ่อด้วย มีการจดบันทึกการจัดการอื่นๆ ที่อาจมีผลกระทบต่อสัตว์น้ำของเรา มีการบันทึกความเสี่ยงหรือการประเมินความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น พร้อมทั้งระบุแนวทางการแก้ไขนะคะ รวมทั้งการรับฟังข่าวสารการระบาดของฟาร์มใกล้เคียงว่าตอนนี้มีการระบาดของโรคอะไรมาบ้างแล้ว เพื่อเตรียมพร้อมในการเฝ้าระวังที่ฟาร์มของเรา การเลี้ยงกุ้งเนี่ยแนะนำให้มีการจัดทำโปรแกรมการตรวจสุขภาพทุกๆสองสัปดาห์ บางฟาร์มอาจจะหนึ่งเดือนต่อครั้งก็ได้นะคะ เพื่อประเมินสภาวะสุขภาพของกุ้งที่อยู่ในฟาร์มของเรา เป็นการค้นหาโรคที่ยังไม่แสดงอาการ หรือในบางกรณีอาจตรวจพบความผิดปกติบางอย่างก่อนที่กุ้งเนี่ยจะแสดงอาการ ซึ่งก็จะมีประโยชน์ในการป้องกันหรือการจัดการอื่นๆ เป็นการเพิ่มโอกาสการรอด แล้วก็เพิ่มผลผลิต แล้วก็ลดการระบาดของโรคในฟาร์มได้ การประเมินสุขภาพกุ้งทำได้หลากหลายวิธี แต่ว่าวิธีที่พวกเราเนี่ยได้มีการเรียนรู้ไปนะคะ ก็จะมีสองวิธีได้แก่การประเมินสุขภาพภายนอกและภายในของกุ้งและการประเมินสุขภาพกุ้งโดยการพิจารณาจากการแข็งตัวของเลือดและปริมาณเม็ดเลือด สำหรับการตรวจสุขภาพกุ้งทะเลวัยรุ่นนะคะ ก็จะเราจะตรวจภายหลังจากการปล่อยกุ้งเลี้ยงในบ่อดินประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน โดยกุ้งเนี่ยมันก็จะขึ้นยอเนาะ แล้วก็เราสามารถที่จะนำกุ้งนะคะที่ขึ้นยอเนี่ยมาตรวจประเมินสุขภาพกุ้งเบื้องต้นได้เลย โดยมีการสุ่ม การสุ่มเนี่ยเป็นสุ่มตัวอย่างกุ้งให้กระจายทั่วบ่อ แล้วก็ในกรณีที่กุ้งป่วยให้เลือกกุ้งที่แสดงอาการของโรค โดยแต่ละบ่อเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบ ตัว ส่วนถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตรวจเอง ก็ต้องมีการเตรียมตัวอย่างโดยมีการแยกเนื้อแยกน้ำก็คือใส่เอากุ้งเนี่ยใส่ถุง แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็มัดปากถุงอัดอากาศ แล้วก็รีบส่งเข้าห้องปฏิบัติการนะคะ บางฟาร์มเนี่ยควรมีการตรวจ คุณภาพน้ำนะโดยใช้ test kit เพราะว่าข้อมูลจากคุณภาพน้ำเนี่ย ที่ในบ่อของเราเนี่ยจะอาจจะมีความสัมพันธ์ส่วนใหญ่นะคะจะมีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคในกุ้ง อันนี้เวลาที่เราวินิจฉัยอะค่ะเราจะต้องมานำมาพิจารณาร่วมกัน การประเมินลักษณะภายนอกของกุ้งสามารถประเมินได้โดยใช้ตาเปล่านะคะเวลาเรายกยอขึ้นมาเนี่ยเราก็ดูเลยว่าว่าแข็งแรงไหมมีการดีดตัวไหมลำไส้เต็มขี้ยาวสีของตับเข้มไหมขนาดใหญ่ไหมระยางสมบูรณ์ไม่ขาดไม่กุดนะคะในขณะเดียวกันถ้าเห็นแบบนี้เห็นกุ้งแตกไซส์โตช้านะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นในยอเลยคือตรงนี้ถ้าเห็นในลักษณะแบบนี้เราต้องรีบตรวจนะคะหรือรีบยืนยันเทคนิค พี ซี อาร์ เลยว่าเป็นโรคอะไรนะคะอันนี้ภาพนี้นะคะเป็นการเปรียบเทียบซึ่งจริงๆแล้วทุกท่านคาดว่าคุ้นเคยอยู่แล้วโดยภาพ A เป็นภาพของกุ้งปกตินะคะกุ้งปกติดูยังไง ก็ ตับและตับอ่อนนะคะมีขนาดใหญ่มีสีเขียวเข้มสีน้ำตาลเข้มมีอาหารอยู่เต็มลำไส้ในขณะที่ภาพ B เป็นภาพที่กุ้งติดเชื้ออันนี้เป็นกุ้งติดเชื้อ ดี ไอ วี นะคะตับและตับอ่อนเนี่ยจะฝ่อลงมีขนาดเล็กลงแล้วก็อาหารในลำไส้เนี่ยแทบจะไม่มีเลยแล้วก็มีสีดำนะคะเป็นพิกเมนต์สีดำที่บริเวณระยางของกุ้ง แล้วก็อีกโรคหนึ่งที่ทุกท่านคุ้นเคยก็คือโรคตับวายเฉียบพลัน เอ เอช พี เอ็น ดี หรือโรค อี เอ็ม เอส นะคะซึ่งเราก็ก็จะพบว่าตับและตับอ่อนเนี่ยสีซีด ลำไส้ไม่มีอาหารเลยนะคะในขณะเดียวกันก็คือกระเพาะอาหารก็ซีดด้วยอันนี้เป็นกุ้งที่ปกตินะคะก็มีครบทุกอย่างมีตับและตับอ่อนที่ขนาดใหญ่สีเข้มมีอาหารที่อยู่ในลำไส้ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลย ในการตรวจวินิจฉัยนะคะตรวจสุขภาพกุ้ง ด้วยเทคนิคเวทเมาส์นะคะเริ่มต้นก็ได้กุ้งมาแล้วก็กุ้งที่อยู่ในถุงนะคะก็เทใส่ภาชนะกะละมังหรือถังหลังจากนั้นก็หา อุปกรณ์นะคะก็คือแอร์ปั๊มเนี่ยให้อากาศนะคะเดี๋ยวมันจะตายก่อนเนาะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะ หยดนะคะเอาสไลด์แก้วมาแล้วก็หยดน้ำเกลือ นะคะเกลือน้ำเกลือจากเซเว่นได้นะคะลงบนแผ่นสไลด์นำกรรไกรนะคะที่เผาแล้วผ่านการฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็มาตัดที่ ปลายระยางขาว่ายน้ำปลายแผ่นหางตัดเหงือกตัดตับและตับอ่อนวางบนแผ่นสไลด์นะคะแล้วก็ส่วนตับและตับอ่อนเนี่ยอย่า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 ใช้เยอะอ่าอย่าใช้เยอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตัดมาเยอะนะคะมันจะหนาพอหนาเนี่ยเราจะไม่เห็นท่อตับหลังจากนั้นนะคะก็ปิดตัวอย่างด้วยแผ่นกระจกปิดสไลด์แล้วก็นำไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ที่กำลังขยายสี่เท่าสิบเท่ายี่สิบเท่าสี่สิบหรือถ้าเราอยากดูสปอร์ของ อี เอช พี ก็จะดูที่หัวหนึ่งร้อยเท่าค่ะ การตรวจสุขภาพเราดูอะไรบ้างแน่นอนเราเห็นแล้วว่า กุ้งของเราเนี่ยสะอาดไหมระยางสมบูรณ์ไหมนะคะลำตัวสะอาดหรือเปล่าเหงือกเป็นยังไงนะคะพอดูภายใต้กล้องเนี่ยเราก็จะเห็นปรสิตนะคะมาส่องดูปรสิตว่าที่ระยางนะคะต่างๆเนี่ยหรือที่เหงือกนี่มีปรสิตหรือเปล่านะคะส่วนตับและตับอ่อนดูอะไรตับและตับอ่อนเมื่อสักครู่เราดูภายนอกไปแล้วดูสีไปแล้วคราวนี้เราก็จะดูด้วยว่าตับเนี่ย มีการคดงอไหมปกติท่อตับจะที่ปกติจะลักษณะคล้ายนิ้วมือนะคะแต่ถ้าผิดปกติมันจะมีการคดมีการคอดไปแล้วก็เม็ดไขมันน้อยแล้วอีกอันนึงก็คือที่เราตรวจก็คือในลำไส้ลำไส้ดูอะไรลำไส้เนี่ยเราก็จะดูปรสิตปรสิตที่มักพบเสมอก็จะมีชื่อว่ากีการีนนะคะเป็นพยาธิแล้วเวลาบันทึกผลเนี่ยเราจะระบุนะคะเป็นระดับโดยหนึ่งบวกให้เป็นระดับน้อยสองบวกเป็นระดับที่พบปานกลาง ส่วนสามบวกเนี่ยเป็นระดับที่พบความผิดปกติในแบบใดแบบหนึ่งเนี่ยมากอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของการส่องนะคะส่องอดูความสะอาดความสมบูรณ์ของระยางและลำตัวภายใต้กล้องอันนี้ก็จะเป็นที่แผ่นหางนะคะเราพบเจออะไรเจอซูโอเทเนียมนะคะแล้วบ่งบอกอะไรนะคะการที่เราเจอซูโอเทเนียมแทมเนียมเยอะมันจะบอกว่าตอนนี้มีสารอินทรีย์ที่น้ำเยอะแล้วอาจจะต้องมีการจัดการเช่นมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วนะคะในภาพนี้ถือว่าสามบวกนะคะค่อนข้างเยอะ ความสมบูรณ์ของตับและตับอ่อนประเมินอะไรประเมินจากเม็ดไขมันว่ามีมากหรือมีน้อยเม็ดไขมันที่พบนะคะจะเป็นเม็ดขาวๆแบบนี้นะคะขาวๆใสๆดูภายใต้กล้องเห็นเลยแล้วก็ท่อตับปกติตับปกติเป็นยังไงก็คือเป็นนิ้วมือปกตินะคะเป็นนิ้ว แต่ถ้าไม่ปกติเป็นยังไง ถ้าไม่ปกติเนี่ยค่ะจะมีลักษณะแบบนี้ก็คือเราเรียกว่า tubular constriction หรือ tubular abnormality ก็คือว่าท่อตับและตับอ่อนคอดกิ่วนะคะตัวนี้จะมีความสัมพันธ์กับความเครียดที่เกิดขึ้นกับกุ้งของเรา อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็คือท่อตับฝ่อแล้วก็ดำนะคะอันนี้เกิด melanization ก็คือดำตับดำนะคะคือเกิดจากความเครียดด้วยอันนี้เป็นท่อตับหลุดลอกท่อตับฝ่อซึ่งเราจะเห็นเลยว่าเม็ดไขมันไม่มีแล้วแต่ภาพนี้ยังมีเม็ดไขมันอยู่นะคะแต่ภาพนี้ไม่มีแล้วเม็ดไขมันหายไปหมดเลยอาการค่อนข้างค่อนข้างวิกฤต และอีมีมีอีกแบบหนึ่งที่เราส่องส่องกล้องนะคะส่องดูตับและตับอ่อนเนี่ยแล้วเนี่ยเราจะพบเป็นเป็นลักษณะแบบนี้เลยเห็นสีเหลืองพิกเมนต์สีเหลืองชัดเจนแล้วก็มีตับดำแต่ยังมีเม็ดไขมันอยู่นะคะเห็นท่อตับหลุดลอกเราเรียกลักษณะอาการนี้ว่า เอ ที เอ็ม นะ ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นภาพ เอ ที เอ็ม ที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะมีสีดำ แต่มีเม็ดไขมันอยู่แต่ก็มีพิกเมนต์สีเหลืองนะคะแล้วก็ ในบางรายงานนะคะงานวิจัยเนี่ยมีรายงานออกมาว่าการที่เกิดโรค เอ ที เอ็ม เนี่ยมีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคขี้ขาวแต่ในเคสนะคะที่ที่เราได้ตรวจดูเนี่ยเราพบว่าลักษณะของตัวที่เป็น เอ ที เอ็ม อะค่ะก็มีความสัมพันธ์กับการเกิด อี เอ็ม เอส เช่นเดียวกันนะคะอย่างไรก็ตามเราเลยต้องมีการตรวจสุขภาพของตับและตับอ่อนเพื่อที่ไม่ว่าจะเป็นสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็น อี เอช พี จะเป็นขี้ขาวหรือจะเป็น อี เอ็ม เอส เนี่ยเราก็ต้องมีการป้องกันหรือก็มีการรักษานะคะโดยดูจากตับได้เนาะโดยดูจากการประเมินสุขภาพของตับและตับอ่อนอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างของกุ้งของตับและตับอ่อนกุ้งที่ติดเชื้อ อี เอช พี นะคะแล้วก็ confirm ด้วย พี ซี อาร์ เรียบร้อยแล้วว่าติดนะคะโดยลักษณะภายนอกที่เราเห็นในบ่อคือแตกไซส์อ่าพอถ้าแตกไซส์เนี่ยเราสามารถเดาได้เลยค่ะว่า อี เอช พี ไหมนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็มาส่องดูเราจะพบเลยว่าผนังเซลล์ของเออขอโทษค่ะผนังท่อตับ ขรุขระปกติจะเรียบแต่นี่เขาขรุขระเม็ดไขมันหายไปนะคะท่อตับมีการหลุดลอกบ้างเล็กน้อยนะคะ อ่ะอันนี้เห็นชัดเลยนี่ว่าท่อตับหลุดลอกเป็นแบบนี้อันนี้ท่อตับนะคะตับและตับอ่อนดำแต่ยังเห็นว่ามีเม็ดไขมันอยู่นะอันนี้ท่อตับขรุขระ อันนี้เป็นกุ้งนะคะตับและตับอ่อนของกุ้งที่ติด อี เอช พี ทั้งหมดเลย อันนี้ก็เป็นสปอร์นะคะสปอร์จะเจอได้ก็ต่อเมื่อเราดูที่หัว หนึ่งร้อยเท่าแล้วก็ใช้ oil นะคะในการเป็นการขยายภาพนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะจะต้องยืนยันผลการติดเชื้อด้วยเทคนิค พี ซี อาร์ เพราะปริมาณสปอร์ที่พบภายใต้กล้องอาจไม่มีความสัมพันธ์ต่อการติดเชื้อ อี เอช พี ส่วนภาพนี้นะคะภาพนี้ก็เป็นตัวอย่างของ กีการีนที่พบในลำไส้โดยปกติแล้วเราจะใช้ลำไส้ส่วนกลางนะคะมาตรวจมาหาว่ามีกีการีนไหมถ้ามีลักษณะจะเป็นแบบนี้เหมือนตัวหนอนนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะในการตรวจสุขภาพก็คือเราจะต้องมีการบันทึกผลการประเมินในแบบฟอร์มซึ่งแบบฟอร์มนี้นะคะเราสามารถคิดขึ้นมาเองได้หรือใช้แบบฟอร์มจากกรมประมงได้อันนี้ยกตัวอย่างนะคะตัวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็เรามีสิบตัวประเมินไปตามนี้นะคะหลังจากนั้น ในแถวสุดท้ายจะเป็นภาพรวมภาพรวมของสุขภาพกุ้งที่เราพบนะคะใน ผู้เลี้ยงแต่ละท่านเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจได้เลยนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าตับเนี่ยเราเห็นพูตับมีการคอดกิ่วมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรือแม้กระทั่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยเราก็ต้องเอ่อมีการจัดการ เพราะปกติแล้วเนี่ยตับนะคะและตับอ่อนสามารถ recovery ได้ถ้าเกิดว่าเรามีการจัดการที่ถูกวิธีก็คือทำให้ความเครียดมันหายไปเนี่ยตับก็จะกลายเป็น สามารถเป็นปกติได้นะคะแต่ต้องเร็วเนาะถ้าอาการมันเยอะแล้วเนี่ยการจัดการการป้องกันหรือการรักษาเนี่ยอาจจะไม่ได้ผล ตรงนี้ก็เป็นข้อดีของการประเมินสุขภาพนะคะอันนี้เป็นแบบฟอร์มของกรมประมงสามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์นะคะบางฟาร์มเนี่ยมีการตรวจแบคทีเรียด้วยก็สามารถที่จะบันทึกผลของแบคทีเรียเข้าไปในนี้ได้เลย ตรงนี้ก็เป็นคำอธิบายประกอบผลการตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างปกติแล้วเนี่ยเราก็จะให้เป็นเครื่องหมายบวกพบน้อยหนึ่งบวกพบปานกลาง ให้สองบวกพบความผิดปกติมากเราสามบวกแล้วหลังจากนั้นสิบตัวเนี่ยเราก็มาดูว่ามันมีความผิดปกติคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ปกติแล้วเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำการแก้ไข ได้แล้วเนาะ อันนี้นะคะภาพนี้เป็นภาพรวมที่โดยปกติแล้วเราต้องทำควรจะทำให้ครบนะคะ ดังในภาพนี้เลยอันแรกก็คือ gross sign ดูจากตาเปล่าเห็นอะไรยกยอขึ้นเห็นอะไรเห็นความผิดปกติบ้างไหมเห็นว่าแตกไซส์หรือเปล่าตัวสกปรก ขี้สั้นขี้ยาวนะคะหลังจากนั้นก็เก็บขึ้นมาจับมันขึ้นมาตรวจภายใต้กล้องจุลทรรศน์หลังจากนั้นก็ตรวจด้วยแบคทีเรียนะคะดูแบคทีเรียในตับแล้วก็ในน้ำดูว่าแบคทีเรียในตับและในน้ำเนี่ยค่าปริมาณของแบคทีเรียที่พบเนี่ยเกินมาตรฐานคือหนึ่งคูณสิบยกกำลังสามแล้วหรือยัง แล้วก็บางฟาร์มอาจจะมีการตรวจนะในโครมอาก้านะคะนอกจากนี้นะคะยัง ก็มีการยืนยันผลการตรวจด้วยเทคนิค พี ซี อาร์ ซึ่งจะทำให้เป็นการยืนยันผลว่ากุ้งของเราเนี่ยติดติดโรคนะคะแล้วหรือยัง ค่ะอันนี้ก็เป็น เนื้อหาที่ เกี่ยวข้องนะคะกับการตรวจประเมินสุขภาพของกุ้งภายนอกและภายในนะคะถ้าเกิดว่าแล้วเราจะมีวิดีโออีกชุดหนึ่งนะคะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถทำตามได้นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีภาพที่ผิดปกติหรือปกติที่ไม่สามารถที่จะแปลผลได้สามารถส่งมานะคะให้เราเนี่ยช่วยดูได้ยินดีค่ะค่ะก็สำหรับการนำเสนอก็มีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ